เร็ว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 
ทรยศอ่ะ
โทรศัพท์มันทรยศ
เอาไงดี
ฉันกำลังรอนางอยู่ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ
กับชีวิตอ่ะ
ครับผม
อวยพรวันเกิดน่ารัก
ลูกนั้น11 ปี
ครับผม
ค่ะมันเป็นแรงบันดาลใจยังไง
เราส่งมา
อะไรนะฮะ
มันเป็นเกิดแรงบันดาลใจอยากเอารูปนั้นลงยังไง
อ๋อเราเพิ่งค้นพบรูปนี้ได้ไม่นานวันนี้ครับผม
จากเราหรือว่าเพื่อนส่งมา
เพื่อนส่งมาให้คือจริงๆอ่ะเราไปงานแต่งงานเพื่อนคนนึงมาแล้วก็เหมือนกับเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกับเราเนี่ยเขาก็บอกคือวันนั้นอ่ะเราไปงานกับพี่แอฟเขาแล้วทีเนี้ย เพื่อนผมมันก็แซวว่าเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะจำได้เลย ไปไอ้เมืองจำลองเนี่ย
อ่า
เคยไปถ่ายรูปพี่เขานะรู้เปล่า
อ๋อ
ผมก็แบบ ไปถ่ายตอนไหนวะไม่เคย แล้วมันก็ เอารูปให้ดูผมก็เฮ้ย มีได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็ตกใจประเด็นคือในรูปอ่ะไม่มีเพื่อนผมนะไม่มีตัวคนถ่ายผมก็งงว่ามันเก็บไว้ทำไม แต่บอกว่าเอ้ยตลกดีผมก็เลยขอ
ไหน
ส่งมาให้หน่อยอะไรเงี้ย
เพื่อนนี่มันรู้มาก่อนการเหมือนกันนะ
คือปกติคนเราอ่ะมันไม่น่าเก็บรูปคนอื่นไว้
คนอื่น ที่ไม่รู้ตัวเอง
ที่ไม่ใช่รูปตัวเองไว้
เรา 11 ปีแล้วมันอยู่ยังไงอ่ะ
11ปี ผมก็งงอ่ะเขาบอกเก็บไว้ที่ข่าวผมว่า
อ๋อ
อ๋อ
เก็บอะไรนานจังเลยอะไรเงี้ย
แล้วพอเห็นเราก็รู้สึกว่ามันมีอย่างเหมือนเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ประเด็นคือผมจำไม่ได้แต่เพื่อนผมมันจำได้เพื่อนผมจำความจำดีมากครับผม
แล้วพอลงอันนั้นไปพี่แอฟว่ายังไงบ้าง
แล้วตอน
คือพี่แอฟเขาเห็นรูปนั้นแล้วเห็นรูปนั้นตั้งแต่งานวันงานแต่งนะครับแล้วผมก็บอกว่า เดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวผมจะลงรูปนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตก่อน
แต่พี่แอฟเขาก็ขำตลกว่าแบบเอ้ยมีงี้ด้วย
ก็เลยเจอแซวว่า
มองตัวเองแล้วก็ทำไม่ได้เหมือนกันเนาะไปยืนตรงนั้นเลย
ไม่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมไปดูภาพยนตร์เรื่องพระนเรศวรแล้วผมรู้สึกว่า ผมว่าตัวละคร มณีจันทร์อ่ะน่ารักดีแบบสวยน่ารักดี
แสดงว่าจริงอย่างที่พี่เกรซเข้าไปแซวว่าแบบว่าตกหลุมรักมาตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า
แซว แม่มณีจันทร์ตั้งแต่
โอ้ตอนนั้นมัน ไกลเกินเอื้อมมากครับผมเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอพี่เขาครับ
ก็เป็น destiny เบา
บางคนก็บอกมันเป็นอย่างนั้น
เออ ก็ขอบคุณครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่งั้นทุกคนที่ถ่ายรูปนั้นก็น่าจะมี destiny เหมือนกัน
ๆแต่เราได้ตัวจริงมา
เราเป็น
ครับ
เคียงข้างเลยไง
คนจริง มันไม่เหมือนกันนะ
ครับผม ครับผม ครับผมก็ไม่เถียงก็ได้ครับ
แล้วอย่างวันเกิดแม่ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเป็น
ครับ
moment พิเศษไหมคะ
moment พิเศษ ก็ถ้ามากกว่าปีที่แล้วก็มีน้องปีมาด้วยครับแล้วก็เหมือนกับปีนี้ก็ไป ทำบุญอะไรกันตั้งแต่เช้าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ดีนะเราไม่ได้มี moment คือผมไม่ใช่คนหวานอะไรอย่างนี้นะมันก็จะ ขนลุกเวลาตัวเองทำอะไรหวานๆแต่ว่าเหมือนเรารู้สึก happy นะเวลาที่เราขับรถแล้วเรามี พี่เขามีน้องเขานั่งอยู่ในรถแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ นนอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้หมายเป็นแบบหวานหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เพราะว่า คือผมต้องบอกกับเวลาผมอยู่ที่เขาหรือน้องปีคือผมไม่ได้แบบ เฮ้ยอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยู่เงียบๆผมก็นิ่งๆอะไรของผมไปแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า
อ่า
vibe ที่มันเกิดขึ้นด้วยธรรมชาติมันดีจังเลย
คืออยู่หน้าสื่อหวานกว่า
ก็คงอย่างนั้นมา เพราะว่าพวกพี่ชง
ไม่มีใครชง
อะไรนะ
แต่ moment
ไม่มีใครชง
ที่คุณเล่ามันก็ดูโรแมนติกนะ
เออ
ผมว่ามันเรียบง่ายสำหรับผมมากกว่าครับมันดูไม่ต้องแบบforce อะไรตัวเองอะไรมากมายครับ
แล้วมีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยไหม
ก็จริงๆก็นอกจากเค้กก็พวก ของเล็กๆน้อยๆครับพวก wear พวก accessory ใดๆทั่วไปใช่ใช่ไม่ใช่
เครื่องประดงเครื่องประดับ
handmade นะอย่างที่ผมบอกผมไม่มีฝีมือเรื่อง
อ่า
แหวนสร้อย
craftsmanship อะไรอะไรพวกนั้นครับผม
อ่า
แหวนนิ้วนะใส่นิ้วไหน
ไม่ใช่แหวนไม่ใช่แหวน
ไม่
ไม่ใช่แหวนไม่ใช่แหวนไม่ใช่แหวน
เห็นล่าสุดที่สัมภาษณ์ไงว่า
ครับ
แบบ
อีก3 ปี
3 ปีอะไรเงี้ย
ครับผมก็ยังคงคำเดิมครับยังคำเดิมครับผมแต่ก็อย่างที่เคยบอกครับก็อาจจะเร็วกว่านั้น
อุ้ย
หมายถึงว่าก็อย่างที่บอกครับผม
อ่า
3 ปีมันเป็นเหมือนกับ
คร่าวๆไว้
คร่าวๆไว้
นนมัน ขอโทษนะคะนนดูมั่นใจในความรักครั้งนี้มากแล้วดูเต็มที่กับมันมาก
ผมก็จะพยายาม ก็เต็มที่ที่สุดอยู่แล้วครับไม่ว่า จะไม่ว่าความรักกี่ครั้งมันจะเกิดขึ้นในชีวิตผมก็จะเต็มที่กับมันครับ
เราก็เลยแต่ล่าสุดเขาชอบกงยูเราก็พาเขาไปดูกงยู
เขาไปละกงนไปส่ง
อ๋อไม่ผมไม่ได้พาพี่เข้าไปผมไม่ได้พาพี่เข้าไปผมอยู่กับน้องปีน้องปีเขาไป
อ๋
trick or treat
อ
ผมก็เลยไปกับน้องปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็เหมือนกันแบบว่าส่งยินดีเขาไปดู
โอเคโอเคผมโอเค
เพราะหลายคนก็แซวว่าแม่แอฟมีกงนนเดี๋ยวจะไปหากงยูอีกนะอย่างนี้
ผมโอเคผมโอเคจริงๆพี่เขาไม่ได้หมายถึงว่าพี่เขาอะเหมือนกับ เขาต้องเรียกว่าไงนะ เราอะรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสนานๆทีมันก็ไปเถอะครับผม
แล้วเขามาเล่าความหล่อความอิ่มเอม
ไม่มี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 
เขาเกรงใจเราหรือเปล่ายังไง
ไม่รู้เลยฮะถามโปรดถามพี่แอฟ
ในน้ำเสียงมันมีอะไร
ไม่มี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 
เพราะ ว่าก่อนหน้านี้เขาพูดบอกว่า กับคนนี้ขอเลย
เขาขอเราว่ายังไงเขาขอเราว่ายังไง
ไปดูอะไร
เออ ก็เป็นพูดเชิงแซวๆมากกว่าครับเป็นพูดเชิงแซวๆเล่นๆแต่เรารู้สึกว่าก็ คือเวลาเราปลื้มดารานักแสดงคนไหนหรือศิลปินคนไหนเราก็เข้าใจอารมณ์นั้นว่าเฮ้ยมันก็ นานๆเกิดขึ้นทีโอกาสแบบนี้มันไม่เป็นไรหรอกครับผม
แล้วพอกลับมาเจอหน้าเขายิ้มมาเลยไหม
เป็นไงหน้าอิ่มกว่าเดิมนะหน้าดูอิ่มเอมกว่าเดิมนะ
นี่ไง ขยี้ขยี้
หน้าดูอิ่มยังไงเพราะตอนต่อแถวหน้าแม่ แม่มากเลยนะ
เพราะว่ายืนอยู่แถวข้างหลัง
นี่นะแชมป์มากเลยนะ
อาชงมาแบบนี้อยู่กับผมบ้านกว่าครับผม เห็นไหม
นี่แหละ
เห็นไหม
เราถึงว่าเราชนะ
เห็นไหม เห็นไหม
เลยจะสู้
เห็นไหม
แคมเปญนี้
เห็นไหม
ยังไงเราก็ชนะยังไงเราก็
นนกุลชนะ
ครับผม
ชนะอยู่แล้ว
เพราะเราคือตัวจริง
ครับผม
อุ้ยนุ่นนะเนี่ย
จริง
นอนหูพี่ขอโทษ
หูแรงมากเลย
ครับ
แล้วเราโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ครับ
เหมือนเอาแก้
แก